ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ก็มาเตรียมไก่ครับ เตรียมไก่ เตรียมไก่ที่จะเอาไปย่างนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ใส่เหล็กแล้ว ใส่เหล็กไว้แล้วครับ นี่ ใส่เหล็กเตรียมย่าง นี่ไฟครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่เหล็กก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เตรียม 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 ชีวิตพ่อค้าครับ ตื่นขึ้นมาก็ต้องตื่นแต่ดึก ลุกแต่เช้า นี่ครับ นี่ใส่เหล็กแบบนี้ ใส่เหล็กจั่งบ่ ใส่ไม้จะไหม้ไวนะครับ แล้วไก่จะสุก บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้านว่าไหม้ ถ้าใส่ไม้ ไม้อาจจะไหม้ได้ ไก่ยังบ่ทันสุก ไม้หนีบไหม้ก่อน <laughs> อันนี้บ่ต้องย้านนี่ รุ่นนี้บ่ต้องย้านไฟไหม้ <laughs> ใช้ได้ตลอดกาล ตลอดชีพ ใช้ได้ฮอดชั่วลูกชั่วหลาน ใส่แบบนี้นะครับ นี่ ใส่เป็นเหล็กสแตนเลสอย่างดี นี่ครับ เวลาเราไปย่าง ไปย่างบ่ต้องกลัวไหม้ บ่ต้องกลัวไอ้ไหม้ไหม้ แต่ไก่พุ้นล่ะสิไหม้ <laughs> ใส่เตรียมไปอีกครับ เตรียมไปอีกครับ ไฟเฮาก็ดังไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เอาไก่ไปย่างครับ ส่วนคลิปย่างก็ลงไป ลงไปแล้ว คลิปย่างก็ลงไปแล้ว ใครอยากเบิ่งตอนย่างก็ไปย้อนเบิ่งเอาเด้อ คลิปย่างก็ลงไว้แล้ว แต่ว่าคลิปไอ้นี่ยังบ่ทันได้ลง คลิปใส่ คลิปหนีบไก่ยังบ่ทันได้ลง อันนี้ก็อีกเตาหนึ่งนะครับนี่ นี่ก็อีกเตาหนึ่ง อันนี้เตานี้เป็นเตาหมุน เนี่ย ตัวนี้เป็นเตาหมุน หมุน เตาหมุน อันนี้ใช้ไฟฟ้า ช่วงขายบ่ดีก็บ่ได้ใช้เตาหมุน ออเดอร์บ่หลาย ก็ใช้เตานั่นธรรมดา ถ้าออเดอร์หลายค่อยใช้เตาอันนี้ นี่เตานี้ เตาหมุน เตาหมุน เตาไฟฟ้า หมุนตรวนตรวน นี่ครับ ใส่ไว้แบบนี้ คือไก่ แล้วก็เตรียมไปย่าง เตรียมขึ้นเตา เตรียมขึ้นเตานะครับ ใส่เหล็กจั่งบ่ไหม้ครับพี่น้อง บ่มีการย้านไหม้ ย้านแต่ไก่มันไหม้ <laughs> คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณในการรับชมคลิปนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ